เปิดสวิตช์ ล็อกปึ๊บนั่นแหละ เปิดสวิตช์ ไป ว่า โอ้เร็วเดี๋ยวว่า ได้ ไปเลยนู่นไปหน้าคานค่อยไปขัน โอ้เร็วเถอะวะ <laughs> มันมี
มอเตอร์กับร่างได้มอเตอร์ เนี่ยมันเอามันทดเฟือง
ห้องหนึ่งกว่าล่าง
มันเน้นหนัก ก็จะรถกระบะมอเตอร์ห้อง
ขี่คนเดียวเนาะขี่คนเดียวเนาะ
เออ
เรื่องรถเก๋งเนอะมาล่ะ
ซ้ำนี่เอาใส่หม้อใส่อะไรอยู่นี่
เอาเสียงลองเอาทางรถมึงหรอวะ
มือหนึ่งได้มือพอรถเขาจอดอยู่
พ่อ
กูลองได้ปะเนี่ย